สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูก็จะมาอธิบายในหัวข้อต่อไปนะคะ ถัดจากเรื่องกฎลูกโซ่นะคะ ก็จะพูดถึงค่าเชิงอนุพันธ์รวม หรือภาษาอังกฤษนะคะ จะเรียกว่า total differential นะคะ จริงๆที่มาของค่าเชิงอนุพันธ์รวมเนี่ย ในแคล1นะคะ เนื้อหาที่parallel กันก็คือจะเป็นเรื่องของ ผลต่างเชิงอนุพันธ์นะคะ ก็ถ้าเราทราบมาจากในแคล1เดี๋ยวครูจะพูดถึง ของเดิมก่อนแล้วกันเนาะ ค่าที่เรียกว่าค่าเชิงอนุพันธ์รวมเนี่ยนะมันก็คือการขยายความมาจากตอนที่เราเรียนพวกแคล1เนาะเราเรียนเรื่อง ผลต่างเชิงอนุพัฒน์ หรือผลต่างเชิงอนุพันธ์นี่แหละ สิ่งที่เราทำก็คือ เรามีฟังก์ชัน y ในเทอมของ fx ใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เราก็ไปหาพวก dy ต่างๆ เนาะ dy ก็คือ df แต่ทีนี้เนี่ย เขียนในรูปของ การประมาณค่าที่งานที่เราไปใช้ละกันเนาะแอปพลิเคชันของมันนะคะที่เอาไปใช้ก็คือส่วนมากเราใช้ในงานของการประมาณค่า เช่น สูตรการประมาณค่าของเราก็จะเป็น f ที่ตำแหน่ง ที่เราอยากจะทราบนะคะ จะถูกประมาณด้วย f ที่ตำแหน่งเดิมที่เรารู้นะบวกกับตัวที่เรียกว่า f prime x แล้วก็ delta x ซึ่งส่วนที่ครูแรงเงาตรงเนี้ย f prime x คูณ delta x เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผลต่างเชิงอนุพันธ์นะคะ คราวนี้ในตัว cal 2เราเขียน z ในรูป f x y ใช่ไหม ถ้าเราจะใช้การประมาณค่า ของ x ที่เปลี่ยน และของ y ที่เปลี่ยน ก็หลักการเดิมเราก็จะเอาค่าที่เราทราบในตำแหน่ง x y ที่ทราบ บวกด้วยค่าเชิงอนุพันธ์รวม ทีนี้ค่าเชิงอนุพันธ์รวมของ cal 2เนื่องจากมันมีการ diff เทียบ x และ y ในเวลา คนละเลือกในคนละทางนะในครั้งหนึ่งเทียบ y อีกครั้งหนึ่งเทียบ x ก็เลยเอาค่าทั้งสองตัวนี้ค่ะ ที่เทียบ x ไปคูณ delta x คือส่วนเปลี่ยนของ x บวก fy คูณด้วย delta y จะเห็นว่ามันใกล้เคียงกันมากเลย แต่ cal 1มัน diff แค่เทียบตัวแปรเดียว แต่ว่าไอ้ cal 2มันมี partial diff เพราะนั้นมันก็เลยต้องสลับกัน diff ทีละครั้ง diff เทียบ x คูณ delta x ส่วนเปลี่ยนของ x นะ f เทียบ y นะคูณด้วยส่วนที่เปลี่ยนของ y เห็นไหมทุกอย่างคือ คล้ายๆจะเป็นการขยายความเรื่องเดิมเลยนะคะะทีนี้เดี๋ยวเราตัดกลับไปที่เนื้อหา เราก็จะมาแนะนำสัญลักษณ์นะคะว่าสัญลักษณ์ที่แทนค่าเชิงอนุพันธ์รวมเนี่ยเราแทนด้วย df จะว่าไปที่ตำแหน่ง AB ไหนก็ได้ สมมติว่าที่ตำแหน่ง AB ที่เราทราบเนี่ยมันมีการเปลี่ยนไปที่ delta x กับ delta y เพราะนั้นค่าเชิงอนุพันธ์รวมก็จะเป็น df ก็คือ f เทียบ y diff f เทียบ x คูณ delta x บวก f เทียบ y คูณ delta y เห็นไหมก็คือสูตรเมื่อกี้นะคะที่ครูได้เขียนไว้ให้เนาะคราวนี้ก็จะไปใช้ในการประมาณค่าฟังก์ชันนะคะ เช่นในแคลหนึ่งเราประมาณที่ตัวแปรเดียวคือ x นั้นข้างล่างข้างบนมีความใกล้เคียงกันนะของการใช้สูตรประมาณค่า เพียงแต่ว่าเราต้องทราบว่า df ก็คืออะไร อนุพันธ์ย่อย f เทียบ x คูณ delta x เนี่ยบวก f เทียบ y คูณ delta y นะคะเดี๋ยวครูจะพาไปทำตัวอย่างนะคะหาค่าประมาณของ square root ตัวนี้ยกกำลังสองบวกกันนะคะ